สวัสดีครับ ผม kanchit เกษตรออนไลน์ครับ วันนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ สำหรับท่านที่แบบ จะเสียบยอดนะฮะ เนี่ยมันก็มี เทคนิคอยู่ นิดหน่อยครับ บางทีบางคนก็เสียบแล้วมันไม่ติดนะ บางคนก็เน่าไป บางคนก็ เป็นเชื้อรา บางคนก็ไม่ติดออกมาเฉยๆ ทั้งๆที่มันก็เสียบง่ายนะครับ แต่ต้องต้องรู้วิธีการเสียบมันถึงจะติดนะฮะ ครับ คือหลักการง่ายๆคือหนึ่งครับตอ ตอที่เราจะใช้ใช้อ่าเสียบเนี่ยฮะตอที่เราจะใช้เสียบ อันนี้นะครับ ต้อง ขาดปุ๋ยมาแล้วสามสิบวันนะฮะอย่างนี้ ต้องขาดปุ๋ยมาแล้วสามสิบวันนะฮะถึงจะ เอามาทำการเสียบได้นะฮะยอดก็เช่นกันครับ นี่ยอดก็เหมือนกัน ยอดมะม่วงไม่ว่าจะยอดอะไรมายอดมะนงมะนาวยอดอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ยอดลำไยอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากแล้วจะ อ่า เขาจะ งดปุ๋ยก่อน เขาจะยังไม่ใส่ปุ๋ย ให้มันทิ้งปุ๋ยก่อน ขาดปุ๋ยมาสักสามสิบวันหรือมากกว่านั้นก็จะดีฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ อ่าเปอร์เซ็นต์การติด เวลาเสียบนะฮะ บอกบางทีเสียบไปแล้วมันเน่า เพราะว่ามันมีการ ใส่ปุ๋ยมา เพราะผมก็เคยเจอประจำนะบางที ตอกระถุนบ้างตอ มะม่วงบ้าง พวกนี้ฮะเวลาเขาใส่ปุ๋ยมา อย่างตอฝรั่งก็เหมือนกันนะเขาใส่ปุ๋ยมาแค่ สามสี่ วัน สิบห้า วันอย่างเงี้ย มันยังมีปุ๋ยอยู่ครับ มันทำให้เนื้อเยื่อมันไม่ค่อยติด บางทีก็เน่าไปเลย เชื้อราลง มันก็แปลก มันก็ มา แชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับ อย่างยอดนี่ก็เหมือนกันครับ ยอดอ่อนยอดใหม่ได้หมดฮะ ยอด อ่า แต่ก็ไม่อ่อนจนเกินไปครับ มันใช้ได้ ยอดอ่อนมันก็จะคู่กับ ยอดอ่อนเหมือนกัน เอ่อ ตออ่อน ตอนอ่อนกับยอดอ่อนๆเนี่ยจะดี จะติดดี แผลติดดี นะ แต่ถ้ามีตอแก่ ตอแก่ก็ใช้ทาบก็ดีฮะ ตอเป็นสีน้ำตาลเนี่ยไปทาบก็จะดี ฮะ ถ้าเป็น เพราะว่ามันจะแข็งหน่อยฮะ นะ มันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมา มา มาบอกกันนิดนึง ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ